บ๊อบสั้นเบื่อแล้วผมยาวค่ะสำหรับเคสนี้นะคะด้วยความที่ผมยาวแล้วนะคะผมรีบแบนชี้ฟูค่ะต้องการมาตัดแต่งทรงนะคะเป็นบ๊อบสั้นหลังทุยค่ะพี่ศรีก็จะขึ้นทรงนะคะ ตัดด้านหลังค่ะให้ทุยนะคะหลังจากพี่ศรีขึ้นทรง ฐานส่วนของด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะเพื่อให้เกิดการสไลด์นะคะสร้างความทุยในส่วนของด้านหลังค่ะพี่ศรีแบ่งผมเป็นกีบส้มนะคะตัดเชื่อมกับฐานความยาวด้านล่างนะคะ เราจะค่อยๆยกนะคะไล่ระดับชั้นค่ะ ความทุยของพี่ศรีอยู่ที่เดิมค่ะกลางใบหูนะคะ ผมส่วนข้างหน้าข้างหน้านะคะพี่ศรีอยากได้ยาวกว่าข้างหลังนิดนึงค่ะพี่ศรีก็จะเช็คผมโดยการหวีผมมาด้านหลังนะคะตัดให้เท่ากับข้างหลังค่ะเวลาเราปล่อยไปนะคะผมด้านหน้าก็จะยาวกว่าด้านหลังนิดนึงค่ะแต่ถ้าใครไม่อยากได้ด้านหน้ายาวนะคะก็สามารถที่จะหวีผมตามแนวของศีรษะได้ค่ะเราก็จะได้ผมตามที่เราต้องการนะคะ หลังจากพี่ศรีขึ้นทรงสร้างความทุยในส่วนของด้านหลังเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ศรีก็จะมาเช็คผมค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะว่าสองข้างเท่ากันไหมนะคะโดยหวีนะคะ มาด้านที่เราจะตัดค่ะแล้วก็ให้ลูกค้าเอนหัวนะคะเยอะๆนะคะ การที่เราเอนหัวเยอะๆนะคะเราจะเห็นผมด้านล่างฐานตรงค่ะว่าแลบไหมนะคะในกรณีที่เราตัดตรงค่ะ เช็คทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้ทรงผมนะคะบ๊อบสั้นหลังทุยเท่ากันทั้งสองข้างค่ะ พี่ศรีก็จะมาเช็คส่วนของด้านหลังเหมือนกันนะคะโดยหวีผมส่วนของด้านหน้าทั้งหมดมาด้านหลังค่ะลูกค้าก้มหัวนะคะเราก็จะเห็นผมนะคะในส่วนที่เกินค่ะ แต่ถ้าเราไม่ก้มหัวนะคะผมที่เกินนะคะก็อาจจะยังคงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก้มหัวเยอะๆค่ะ ตัดเชื่อมนะคะเช็คความทุยค่ะแบ่งผมเป็นกีบส้มนะคะหาฐานบนฐานล่างค่ะตัดตรงกลางออกนะคะเราก็จะได้ผมสไลด์ค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ บ๊อบสั้นหลังทุยนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากได้สั้นมากนะคะเราก็สามารถที่จะตัดประมาณนี้ได้นะคะ เมื่อเราชินหน้าแล้วนะคะเราค่อยขยับเลเวลขึ้นไปสั้นอย่างที่เราต้องการได้ค่ะ เรายิ้มให้กับผู้คนมากมายแล้วตัวเราล่ะได้รับรอยยิ้มนั่นบ้างหรือยัง เรามัวแต่มอบสิ่งเหล่านั้นให้กับคนอื่นอย่างเคยชินจนบางทีลืมคิดไปว่าเราเองก็ต้องการสิ่งนั้นด้วยเช่นกันนะคะสัญญาค่ะ ว่าจากนี้ไปเราจะไม่ลืมยิ้มให้กับตัวเองนะคะ พี่ศรีตัดเชื่อมนะคะพี่ศรีจะค่อยๆแต่งนะคะทุกคนเอาออกทีละนิดค่ะ หลังจากตัดเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเห็นความทุยที่ชัดเจนนะคะเช็คความทุยอีกครั้งหนึ่งในส่วนของด้านบนค่ะ ความทุยของพี่ศรีนะคะจะอยู่ที่ไม่เกินใบหูค่ะ เวลาเราหวีผมมาส่วนของด้านหลังนะคะความทุยจะไม่ไม่เกินใบหูค่ะเพราะถ้าเกินใบหูมากๆนะคะสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ผมบางค่ะแล้วก็หัวอาจจะไม่ทุยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้บ๊อบสั้นหลังทุยค่ะตัดสั้นให้ผมดูหนาลดการชี้ฟูนะคะ สระผมเสร็จนะคะเป่าให้แห้งค่ะ ผมจะไม่ค่อยกระดกนะคะแล้วโคนผมจะพองค่ะทำให้เห็นทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ